สวัสดีค่ะแม่ค่ะแม่ชื่อว่าจังไหนท้อจ้าใเมืองม้าโป๊ะค่ะอันนี้บ้านยังค่ะนี่บ้านน้องไผ่ตำบลโคกศรีโมซีค่ะคือรู้ได้ยินว่าแม่กินพอลีน่าครูกันแน่เน่ไ่รู้ว่าแม่เป็นยังจ้าโรคที่เป็นเป็นมรุกย้อนเป็นมรุกย้อนค่ะยังจิ้ไข่หรือเป่าจ้ไข่ละบ้อจ้าเปื่อไข่แล้วเสร็จละ กินไม่อยากไปใสียด่ามันเปียกแต่เส้นเพื่อไปนะอยู่เฮียนงานมูเขาเจ้ากับไปยู่เฮียนงานเพื่อแต่เส้นเพื่อไปนี่เศร้าใจโดนแล้วาลายมือแล้วความธรรมดาอยู่แม่กินตัวใดจ้ะกินตัวนี้กินตัวนี้จ้ะอันนี้อันนี้กินไปเบิร์ดไล่ปันใดแล้วขั้นเบิร์ดพ้อแข็งเลยขั้นในเวทพ่อแข็งมันเหมือนพ่อแข็งเนี่ยแข็งมึงก้าก็กินมันเหมอยก้อนมากนี่เลยนี่เขาสมดสอนบะแมนนี่แม่ตัวนี้บะแมนค่ะ มาแมนค่ะตั้นถึงเนาะหัวเร้ะค่ะอันนี้แพงที่สองมันบะค่เนี่ยที่สองเพรียงนั่นคือนีค่ะอันี้แพงทแต่กู้ดีว่ะมันแห้งมืนบ่ค่ะค่ะตะกี้ตะกี้จนได้ใส่ผ้ากอินเอันนี้พ้องน้อยที่กี่ยืนมันเคีงเลยเดี๋ยวนี้มันเค็ง เด้เดี๋ยวจะวมันเค็งหลายต,ตื่นต่อจาจกว่ามันเคงเป็นอย่างทีตะกี้มันยามันมันเป็นตัวเลจะไหรว่ามันเคง็งถึงมันจะเคง็งมันก็เก็บดูมันเ,นเป็นชีเคง็เคงๆนะในทองห่อนะ่ะที่แม่กินมือแล้วจากเม็ดค่ะนี่เอาพวไวกิเเนเมล็ดเนาะเมละเม็ดเนาะเม็ดเมล้มีเนื้อากนก็สองแงอยู่บัมันเดแต่อาการกระดีขึ้นไรนะแม่เนาะลลายโยก่ะมัะมนไขปวกินยา,ากนาินมาหลายแล้วนะ ก็มีอาการอันในว่าราทุกับไปเอาใช่กับไปเอามากเพื่อมาขายให้เอา Manchester. มันกับว่าเป็นยังนงบ้านนี้ผูนั้นบ้านนี้ผู้ใดเป็นผู้แนะนำให้แม่ยาได้กินจ้ะก็ไม่อ่อนตัวไม่อ่อนไม่อ่อนละใช่เนาะค่ะกา่อยากให้แม่แนะนำผู้ที่เพิ่นเป็นเกี่ยวกับม okay. ้ลูกอะค่ะว่ามากินตัวนี้แล้วมันมันเสร็จดีจังไรดีแบบใดนะคะจาก คนที่เป็นเป็ดค่ะให่้เป็นนี่และค่ะแม่บอพานกองเลยค่ะเออคนเป็นขึ้้เนยเห็นไมขแม่เป็นกัาตนี้เด้อขา้เออกับาตนี้มันก็ไข่ล้ายเติบ์ฟผิหลีอยู่บ่นบ่เหนเดเลยนางไปดีมันก็ดีนะมาหลายแล้วกินมาหลายแล้วกินมาหลายแล้วเพื่อเพื่อเพื่อยาตวนี้บ้้งเพืยาตวนี้ก็เป็นมาสอปีแล้วเนาะเสีย ถ้าช่วย้าเขาก็ว่าผ้ากระตายผ้ากระตายกันเลยมอไม่าแล้วด่านแม่างทีถือว่าไข่ห้าผ้ากระตายปลาเบิหมอมอประมาณนี้เลยวววได้กินได้กินได้กินสมมตไพ่ตัวนี้แล้วดีใจวะแม่มีใจอยู่ว่าบางไพ่ตัวนี้ด แม่เลยจดช่วยราบๆรถบจีนรอบเปลี่ยนเ่ราะเส็นเปิดนื้โอ้จ้าช่วงห่อยชิวช่วทใครไม่ส่งละจ้าจ้าผู้ใดผู้ใดสนใจกาให้ติดต่อที่เบอร์ของแม่อรทัย0 9 8 2 0 6 3 1 4วค่ะเด้อ